ร่างทองเลยนะกัน
ร่างทองต้องมา ซึ่งดีมาก ไม่ได้ห่วงค่ะ อยากโชว์ อยากอวด อยากอวดมากกว่าค่ะ เขาไม่ซุกซนกับคนอื่นเขาซนกับเรา พูดดักคอไว้ก่อน จริงๆแล้วมันอยู่ที่ตัวเขาแหละ เขาไม่เคยเป็นคนที่ทำให้เราเป็นห่วง
ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะเป็นร่างทอง <laughs> ครั้งหนึ่งในชีวิตอ่ะไปถึงไปที่สุดเลยลองท้าทายตัวเองดู แล้วก็เลยตั้งเป้าไว้ว่าร่างทองเลยนะกัน
ร่างทองต้องมา เหมือนได้คนใหม่จริงๆค่ะ หลายคนคิดว่าอุ๊ยเหมือนได้แบบแฟนคนเก่ากลับมาเหมือนตอนคบกันแรกๆกี้ก็อยากจะบอกว่าไม่เคยนะคะ
ไม่เคย
ตั้งแต่คบกันมาก็อยู่ด้วยกันมา18 ปีแล้ว
18 ปี
ก็ตอนนั้นคือเขาก็มีความอวบๆอยู่แล้วอะค่ะ ซึ่งเป็นอันนี้เป็นร่างใหม่ที่ไม่เคยเห็นเลย ซึ่งดีมาก ไม่ได้ห่วงค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้เห็น <laughs> อยากโชว์ อยากอวด อยากอวดมากกว่าค่ะ
ตัวนี้คนนี้เป็นตัวลุ้นแบบให้แบบถอดเลยถอดเลยตลอดเวลา
คนนี้ก็จะเขินว่าเขาไม่เคยค่ะ เขาก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เป็นเขาเรียกอะไรเหมือน attention แบบใหม่ที่เขาได้อะ
มันแปลกใหม่สำหรับชาย
แต่เราภูมิใจมาก ไปทะเลนะเสื้อไม่ใส่
ใหม่ไหม
เขาก็จะเดินฉีดไอ้กันแดดอะค่ะให้ตัวเงาเงาแล้วเขาก็บอกกี้เองว่าเดี๋ยวชายจะเดินฉีดให้หมดขวดเลย
เดี๋ยว
ฉีดไปเรื่อยๆ เป็นอย่างนี้จริงๆ ไม่ห่วงค่ะชอบ อยากให้โชว์ พี่ชายเป็นคนน่ารัก จริงๆ แล้วมันอยู่ที่ตัวเขาแหละ เขาไม่เคยเป็นคนที่ทำให้เราเป็นห่วงมากกว่า เขาไม่ซุกซนกับคนอื่น เขาซนกับเรา พูดดักคอไว้ก่อน ก็ค่อนข้างมั่นใจค่ะค่อนข้าง พี่ชายเป็นคนที่อย่างที่กี้บอกคือ
คือไม่มีเซนส์หรือว่าไม่มี
มีเซนส์ เอ๊ะ มีเซนส์แต่ว่าพี่ชายเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายเสมอ ก็เลยยังไม่มีความกังวล แต่ถ้ามีจริงๆอ่ะพูดดักไว้ก่อนนะ แต่ถ้ามีจริงๆแปลว่าเขาต้องเก่งมากๆ เขารู้อยู่แล้ว <laughs> เขาเรื่องแบบนี้ไม่ได้ <laughs> ไม่น่ารอดค่ะไม่น่ารอด
ไม่น่ารอด
บางทีจริงๆพี่ชายมีเพื่อน มีกลุ่มเพื่อนที่เก่าแก่ที่เรียนกันต่างประเทศอย่างเงี้ยนะคะเขาชวนไปไหนพี่ชายก็ไม่ค่อยอยากไปเพราะจริงๆอยากกลับบ้านอยากอยู่กับภรรยากับลูกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกี้ก็บอกเขาบางที ก็ไปบ้างก็ไม่ผิดนะเพราะจริงๆเราก็ชอบไปหาเพื่อนเรา แต่เขาก็เป็นคนที่เขาเป็นนิสัยเขาจริงๆอยู่แล้วค่ะ เป็นคนที่ชอบอยู่บ้าน
ทุกวันนี้คือความสุขของชายก็คือการได้อยู่กับครอบครัวได้เห็นแบบลูกมีความสุขเขาวิ่งเล่นกันอยู่
จะร้องไห้ไหม
ข้างหน้าไม่
อ๋อไม่โอเค
แค่นั้นก็พอแล้วมันไม่ได้ออกไปอยากออกไปหาเพื่อนเอาไปหาความสุขข้างนอกเพราะฉะนั้น
<laughs> แซว
ชายก็พยายามที่จะรักษาสิ่งที่ชายมีอยู่เนี่ยให้ดีที่สุดมันคือสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับชายแล้วอ้าวเดี๋ยวจะมาแล้วนะ
เดี๋ยวจะมาใกล้ละใกล้ละ